สวัสดีครับ เอ็ม เจ Journey ครับกับที่พักราคาหลักร้อยครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเพื่อนๆครับอยู่ที่อำเภอเมืองเลยครับแล้วก็พอดีว่าผมจะลงใต้ก็เลยถือโอกาสนะครับมารีวิวโรงแรมที่พักนะครับที่ผมมาพักรถนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับตรงนี้นะครับจะอยู่ติดกับถนนเพชรเกษมเลยนะครับเพื่อนๆเห็นข้างหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับถ้าไปทางขวามือนี่คือไปกรุงเทพครับถ้าไปทางซ้ายมือเนี่ยก็คือจะลงใต้ครับพอดีว่าผมกำลังจะเดินทางลงใต้ แล้วมาพักโรงแรมนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสรีวิวโรงแรมนี้นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจจะเดินทางลงใต้นะครับเป็น guideline นะครับในการมาพักนะครับเพื่อนๆดูสังเกตนะครับห้องโรงแรมที่นี่นะครับห้องพักเยอะมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานขายนะครับแล้วก็นักเดินทางนะครับที่เดินทางจะลงใต้นะครับหรือจากใต้จะมากรุงเทพนั่นเองนะครับมีที่จอดรถในร่มแบบนี้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในห้องครับ ข้อดีของที่นี่เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราคาครับเพื่อนๆครับราคาที่นี่จะอยู่ที่ราคาเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่มีครบเลยนะครับแอร์ทีวีตู้เย็นน้ำอุ่นนะครับตัวห้องก็กว้างพอสมควรนะครับ คือจะไม่ได้เน้นเรื่องวิวทิวทัศน์มากเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่โรงแรมที่ผมพาเพื่อนๆมาเนี่ยจะเป็นโรงแรมที่เน้นพักรถนะครับเน้นพักผ่อนนะครับระหว่างเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เน้นเรื่องวิวนะครับในห้องน้ำนะครับเพื่อนๆ ห้องน้ำกว้างขวางดีนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับปกติแล้วเนี่ยครับเพื่อนๆราคาสามร้อยห้าสิบนะครับถ้าเป็นเส้นจากกรุงเทพจะลงใต้นะครับจะไม่มีตู้เย็นนะครับแต่ที่นี่มีตู้เย็นให้นะครับระบบล็อกนะครับเป็นระบบสองล็อกนะครับมีลูกบิดหนึ่งล็อกนะครับแล้วก็มีล็อกกลอนข้างบนให้นะครับ สอบถามนะครับเรื่องที่พักนะครับเพื่อนๆสามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับแผนผังโรงแรมนี่ครับโรงแรมชื่อ Little Grand นะครับประจวบนะครับขาล่องนะครับเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสนะครับไปพักโรงแรมไหนนะครับแล้วผมจะมาทำรีวิวนะครับที่พักราคาหลักร้อยที่พักสำหรับนักเดินทางนะครับให้กับเพื่อนๆนักเดินทางนะครับได้เป็น guideline นะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ